คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความสนุกสนานเท่านั้น เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง หมกสีหยอยหรือน้องหมกคนนี้คนดีและคนเดิมกันนั่นเองนะคะ อ่ะวันนี้เราก็มาอยู่กันหน้าเกมของอีกิเวนนะทุกคนวันนี้มากันในช่วงเวลา jackpot time นะ อ่ะคุณจ้างมันเตอะนะแจ้งเข้ามานะรอบบ่ายนี้นะทุกคนก็ มีอีกิเวนมาด้วย อ่ะมีแค่ค่าย PG นะ วันนี้ นี่พี่คนนี้เขาไปเล่นมาเนาะก็ เสีย อ่ะหมดตูดนะทุกคนอ่ะจะเล่นดีไหม โอเคก็กลุ่มนะทุกคนกลุ่มก็จะเป็นกลุ่มที่เอาไว้แจ้งเกมที่มีโอกาสแตกดีที่สุดในเวลานั้นๆนะทุกคนแต่ว่ามันก็ไม่ได้ 100% นะทุกคนก็มีสติในการเล่นเกมกันด้วยนะคะอ่ะ ก็สำหรับใครที่สนใจอยากจะเข้าร่วมกลุ่มนะ ก็หมกจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ทุกคนด้านล่างเหมือนเดิมเลยนะโอเคถ้าพร้อมแล้วเราเข้าเล่นกันเลยดีกว่านะทุกคนไป let's go อ่ะมาทุกคนทุน 1,000 เหมือนเดิมนะก็คือเล่นกิเลนก็คือต้องเล่นทุน 1,000 นะเพราะว่า ถ้าไม่เล่น bet 20หมกก็ถ้าเล่น bet 8หมกก็คือจะซื้อฟรีนะทุกคน วันนี้เราก็เหมือนเดิมแล้วเราจะมาซื้อฟรีกัน รู้สึก จะไม่ค่อยมีแรงเล่นแล้วนะทุกคนเพราะว่าเมื่อกี้ที่ให้ดูเนาะพี่คนนั้นเขาก็ไปเล่นกิเลนมาแล้วก็หมดตูดไปนะทุกคน ไม่มีกำลังใจแล้วนะ เสียไปกับ มันค่อนข้างเยอะเลยนะกิเลนสวยเอ๊ะ36 บาท ได้คิว สวยไหลอยู่ไหลอยู่ได้10 เจ อ่ะ160นอกมันก็แตกให้เราดีนะทุกคนเราจะมาดูในฟรีกันนะว่ามันจะแตกให้เราหรือเปล่า มาไม้แรกของเราได้ตัวคูณมา1ตัว5 scatter 5ตัว มา สวยตัวคูณไหล K 10 เอช่อง2เหลือ5หมุนยังไม่ได้ทุนคืนเลยนะที่ซื้อไป600โอ้โห ไอ้เหี้ย อีกแล้ว เกลืออีกแล้ว ยังได้เรือทองว่ะไอ้เหี้ยได้เค เออได้เคเคเหี้ยอะไรเออุ้ย 3,500อุ้ยเหี้ย <laughs> อุ้ยยังไหลต่อโอ้ยน้ำตาจะไหลนะทุกคน โอ้โห 4,486 บาท โอ้โห น้ำตาจะไหล ในที่สุดนะ 4,500 ในที่สุดนะ กิเลน ให้กูสักทีหนึ่ง ขอซื้อต่อนะทุกคนงบอยู่ที่ 4,000 นะอะ ไม่ได้หมายถึงว่าเล่นหมด 4,000 นะทุกคนหมายถึงว่า งบในการเล่นน่ะถ้าอยู่ที่ 4,000 แล้วมันไม่ไปไหนนะก็ พอนะเอาแค่ 4,000 พอ น่ะได้2บวก2หมุน เกลือ ยังเกลือ เกลือ เกลืออีกแล้ว โอ้โห มาดูโบทสุดท้าย ดอกสุดท้ายยังไง ไอ้เหี้ย โอ้โห67 บาท ไอ้สัตว์ ยังได้อีกไม้หนึ่งนะทุกคน สวยได้มา6ตัว ได้ตัวคูณเท่าไหร่วะน่ะ กูได้สปินมาหมุนเดียว คูณ6 6คูณ6โอ้โห ไอ้เหี้ย โอ้โห ยังได้สปินบวกมา1สวย A 800อ่ะ832ก็ถือว่ายังได้ทุนคืนแหละนะ อ่ะ864บาท ยังได้อีก1ไม้ อ่ะได้มาคูณ1 K ช่อง2 K คูณ5 98บาท K ช่องแรก ยังได้คิวอยู่ ไม่ได้ A อ่ะ288ยังเหลืออยู่5หมุนนะ แต่ว่ายังไม่ได้ทุนคืนเลย สวย217 10อ่ะ512บาท ขาดทุนนะไม้นี้ ยังได้ไปต่ออยู่นะ คูณ ได้ตัวคูณมา2ตัว คูณ3อื้อหือ กระดิ่ง กระดิ่งช่อง2ไอ้เหี้ย โอ้โห กระดิ่ง ไป เจ เจ ช่อง2 เจ ช่อง2 โอ้โห ยังได้ไปต่ออยู่นะทุกคน อีกหนึ่งไม้ อ่ะ 423 เรายังได้ไปอีกหนึ่งไม้ จัดมาไม้สุดท้ายนะ มาดูว่าไม้นี้เราจะได้ไปต่ออีกหนึ่งไม้ หรือว่าเราจะได้จบแค่ไม้นี้ 7คูณ3โอ้โห ไม่ต่อ โอ้โห สุดท้าย โอ้ โอ้ จบ 49 บาท ไอ้เหี้ย พอนะทุกคน ก็จบแล้วนะ เหลืออยู่ 4,060 เนาะ ไม่ได้ไปต่อนะ สรุปไม่ได้ไปต่อไม้ต่อไปนะ ได้จบที่ไม้นี้นะ อ่ะ ก็สำหรับคลิปนี้หมกก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะทุกคน สำหรับใครที่ชอบนะ หมกก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะ ไปแล้วนะทุกคน บ๊ายบาย